ทุกคน นี่ฮะเราอยู่ที่ชาบูดีไลท์น้ำจิ้มเขาอร่อยมากทุกคนจ๋านี่เรากินจนหมดเกลี้ยงเลยหอยแมงลมนางรมแมงภู่อร่อย นี่ฮะเมนูน้ำเนิ้มขนมหวานครบครันนะฮะแต่ที่สำคัญคือใครที่เป็นแบบ beef lover หรือว่า meat pork อะไรเงี้ยมีครบเลยนะทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะเมนูล่ายาวมาถึงนี้เลยทุกคน นะฮะทั้งเมนูปลาหมงปลาหมึกชอบทุกอย่างเลย ทั้งเขาเรียกว่าอะไร กุ้งเกิ้งเนื้อนะฮะเห็ดเห็ด เห็ดเนี่ยสุขภาพมากแต่เราชอบขึ้นช่ายแล้วก็ที่สั่งมาทุกอย่างเลยทุกคนเราสามารถเลือกได้ในเวลาสองชั่วโมงนะจ๊ะ อยู่ตรงเนี้ยค่ะสี่แยกพระลือซอยหนึ่งทุกคน เนี่ยชาบูดีไลท์ ออกไปหลายโต๊ะแล้วนะฮะแต่เรายังนั่งถ่ายอยู่เนี่ยฮะเพื่ออยากให้โลกรู้ไงฮะว่าชาบูที่ดีที่สุดในพิษณุโลกอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมแก้วสุวรรณเชิงแถวๆเนี่ยค่ะเออเขาเรียกว่าย่านประชาอุทิศใกล้ๆกับถนนเอกาทศรสทุกคน อืมอร่อยมาก แต่จริงๆจะว่าไปตรงนี้มันจะอยู่ตรงข้ามกับอาชีวะพิษณุเอ่อพิษณุโลกตรงนี้ฮะอาชีวะ แต่ใครที่จะมากินช่วงเที่ยงก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งนะคนจะเยอะตอนเย็นเนี่ยถ้าดินเนอร์จะค่ำกว่านี้คนก็จะแน่นนะฮะทุกคนต้องรีบมานะฮะเขาก็เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มค่ะทุกคน อืมอร่อยมาก ไอติมยังอร่อยอ่ะทุกคนนี่เป็นชาเขียวที่แบบมีความเป็นชาเขียวอืมอร่อย ไอติมมีให้เลือกนะ เครื่องดื่มเครื่องดื่มไม่อั้นนะทุกคน นี่ฮะ ไอติมไอติมเครื่องดื่ม น้ำจิ้มมีเป็นสิบสิบอย่างเลยทุกคนแต่เราเลือกที่จะ เสพกับน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งเราชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นแล้วก็อันนี้เป็นพรสึทุกคนเรียกถูกไหมพรสึใช่ไหม ตัวลงญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เกาหลีใช่ไหมแต่มีกิมจิให้เราชอบกิมจิที่นี่มาก อืมอร่อยอ่ะ ไอติมอร่อยนี่ถ้าเกิดไม่รีบนะเราจะนั่งกินแต่ไอติมตอนท้ายเลยค่ะ อืมมีความเป็นของแท้ มีความเป็นแบบกินแล้วไม่ปลอมอะฮะทุกคนทุกอย่างเลยค่ะ ขนาดหอยแมงภู่นะ มีความเป็นสดหอมสดเลยทุกคน หอยนางรมก็เลิศค่ะ แต่ว่าหอยนางรมเนี่ยกินเยอะเขาบอกว่าความดันจะขึ้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่นี่เนี่ย เขาแบบพอดีค่ะ ให้เลือกทีละตัวนะฮะใครจะสั่งเพิ่มก็ได้ทุกคน ฉะนั้นแล้วแต่ใครจะชอบสั่งเนื้อเนื้อน่องลายเนื้อลาวาเนื้ออ๋อเนื้อด้งเนื้อเด้งหมูด้งหมูเด้งมีเยอะค่ะ กุ้งปลาหมึกก็มีทั้งแบบ ยัดไส้ปลาหมึกลาวาอะไรของเขาไปอ่ะพูดไม่หวาดไม่ไหวนะทุกคน อืม บรรยากาศทุกคนเย็นๆนะฮะ คูเมืองแล้วก็สะพาน ประตูชัยเขาเรียกตรงนี้ประธานประตูชัยถ้าเกิดเราเลยไปอีกหน่อยเขาเรียกว่าย่านแยกวุ่นวายเหรอทุกคนเราก็ไม่ได้คนพิษณุโลกแต่หลงรักเมืองพิษณุโลกเพราะว่าอย่างที่บอกด้วยคำว่าวัดใหญ่วัดพระพุทธชินราชทุกคน ซึ่งสะดุดตรงคำว่าวรมหาวิหารซึ่งเป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกแต่มีชื่อ เรียกที่ต่างจาก หก วัดในประเทศที่มีคำว่าราชวรมหาวิหารหกวัดแต่ในส่วนของวัดใหญ่วัดพระพุทธชินราชที่เนี้ยจะลงท้ายว่าวรมหาวิหารซึ่งจะลงท้ายเหมือนกับวัดพระธาตุหริภุญชัยวัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยนะฮะวัดเอ่อ ที่ไหนอีกอะที่ดังๆอะฮะ นะฮะแต่ถ้าหกวัดที่ขึ้นลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารก็จะมีวัด อรุณวัดโพ วัดแจ้ง นะฮะ แล้วก็วัดสุทัศน์ แล้วก็วัดเอ่อมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตรงสนามหลวงสี่วัดจะอยู่ใน กรุงเทพอีกสองวัดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารเนี่ยจะอยู่ที่พระพุทธบาทสระบุรีแล้วก็องค์พระปฐมเจดีย์ แต่ที่วัดใหญ่พิษณุโลกที่เนี่ยไม่ไกลนะฮะจากที่นี่สองกิโลเองทุกคนจากร้านชาบูดีไลท์เนี่ยสองกิโลเองไปวัดใหญ่ ซึ่งจะเรียกว่าวัดเอ่อพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหารไม่ได้ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารนะฮะอันจะลงท้ายต่างกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะหาว่ามากินแล้วแม่เอาแต่กินไม่บอกว่าที่นี่มีดีอะไรบ้างนอกจากกล้วยอบน้ำผึ้งที่บางกระทุ่มนะฮะ ที่นี่วัดเยอะอ่ะวัดจุฬามณีวัดอรัญญิกนะฮะทุกคน วัดราชบูรณะวัดนางพญาอยู่ติดกันเลยสามวัดตรงสะพานสมเด็จพระนเรศวรเดินมากินชาบูดีไลท์หรือจะขับรถมาก็สุดแล้วแต่สะดวกเลยทุกคนอร่อยมากค่ะ อืม ตกลงคำขวัญประจำจังหวัดพิษณุโลกคืออะไรฮะ ใครท่องได้แล้วอย่างบางคนทำงานมีชีวิตอยู่เมืองที่เป็นแหล่งกำเนิดพระนเรศวรเนี่ย ยัง ท่องคำขวัญประจำจังหวัดยังไม่ได้เลยนะฮะน่าตีมากๆเลยอ่ะป้อนทุกคน อืม นี่จ้าทุกคนร้านชาบูดีไลท์นะฮะจะอยู่ตรงนี้ฮะถ้าเกิดเราตรงไปนะฮะเราก็จะเจอแยกวุ่นวายอะไรของเขาไปฮะ นี่คือสะพาน ประตูชัยสีขาวๆเนี่ยหาไม่ยากนะจริงๆอาหารเขาอร่อยมากแต่แบบว่าอาจจะพื้นที่คับแคบไปนิดนึง แต่ก็กำลังอร่อยจัดเลยแหละนะฮะน้องๆก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเราออกไวเพราะว่าเรามีนัดอีกร้านหนึ่งค่ะ นะฮะนี่หาร้านมีความสุขเรามาดูที่ร้านมีความสุขดีกว่า นะฮะ นะฉะนั้นจึงบอกว่าเวลาไปกินที่ไหนหรือว่าไปพักโรงแรมอย่าไปใส่ใจ กับเอ่อพนักงานบางคนชอบไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าพนักงานทำไมหน้าไม่เป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงได้เอ่อ เหมือนกับบริการไม่ดีอะไรเงี้ยคือไปตำหนิเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปใส่ใจค่ะเพราะพนักงานในร้านต่างๆไม่ว่าจะร้านค้าทั่วไปที่เราไปเจอเนี่ยเขาอาจจะมาทำงานด้วยอาชีพของเขาถูกไหมฮะฉะนั้น service mind แต่ละคนจะต่างกันถูกไหมบางคนอาจจะไม่ได้ยิ้มแย้มไม่ได้อะไรเครียดอยู่กับชีวิตส่วนตัวหรือมาทำงานเพราะว่าเป็นอาชีพไม่ได้ทำงานด้วยใจรักบางคนเขาอาจจะคิดแค่ว่าบริการไปโดยที่ไม่เห็นจำเป็นต้องยิ้มไม่เห็นจำเป็นต้องทักทายเขาอาจจะตื่นเต้นกลัวก็ได้เรามองเขาเขามองเราเขาอาจจะนึกว่าเราก็มองเขาเขาก็มองกลายเป็นไม่ยิ้มให้กันฉะนั้นจึงบอกว่าสยามเมืองยิ้มจ้าประเทศเราเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นอันดับเก้านะที่แบบต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดีมากอันดับหนึ่งคือไอซ์แลนด์อันดับสองคือนิวซีแลนด์อันดับสามก็คือแคนาดาแต่ว่าประเทศเราเนี่ยเคยได้ชื่อว่าสยามเมืองยิ้มเนาะหลังๆก็คำนี้ก็ยังยิ้มกันอยู่ฮะแต่บางทีเขาก็แหมยุคนี้แล้วจะมานั่งยิ้มกันจนเหงือกแห้งเห็นไหมฮะนี่บรรยากาศฝนจะตกไหมทุกคน ฉันถึงบอกว่าไปพักที่ไหนไปกินอาหารที่ไหนอย่าไปคาดหวังกับพนักงานฮะ นะฮะเขาไม่เอาชามเขวี้ยงหัวก็บุญแล้วฮะเพราะว่าบางเจ้าเนี่ยมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำงานยุ่งๆจะดูแลก็ทั่วถึงก็ไม่ได้ฉะนั้นต้องเห็นใจพนักงานด้วยนะจ๊ะไม่ได้แบบจะมาเอาใจแต่โต๊ะเธอโต๊ะเดียวนะฮะแต่ที่นี่ชาบูดีไลท์จะน่ารักมากค่ะทุกคนอาหารอร่อยมากทุกคน ทุกอย่างสิ่งเราจะบอกต่อให้โลกรู้ว่าเรามีดีนะฮะพิษณุโลกนอกเหนือจากกล้วยอบน้ำผึ้งที่บางกระทุ่มพันมะลิอ่องนะมีความเป็นเมล็ดไม่มีเป็นกล้วยน้ำว้าที่ไม่มีเมล็ดค่ะของดีเมืองพิษณุโลกมีเยอะนะและหนึ่งในนั้นก็ คือชาบูดีไลท์ร้านอาหารอ๋อมีร้านอาหารไข่กระทะตรงแถวเอ่อสถานีรถไฟแปดสิบเมตรนะฮะก็อร่อยนะอ่าก็ไปกินมาหลายร้านก็มีเจ้านั้นก็ work อยู่หรือว่าโจ๊กอมรินทร์ก็อร่อยค่ะทุกคนที่บรรยากาศตรง สะพาน ประตูขาประตูชัยทุกคน นะครับเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้กันให้กำลังใจทุกคนในการ ทำอาชีพรักบริการนะฮะทุกคนเพราะว่านี่ก็ไปพักมาหลายโรงแรมมากไม่ว่าโรงแรมเอสเทียดุสิตาลัยนะฮะหรือไปร้านโอโอกับจูที่สยามที่ดังมากคนแน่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 นหรือเอ่อ ร้านอาหารเช้านะฮะที่ซันเรย์ที่เชียงใหม่หรือหลายร้านมากทุกคนแบบเป็นกันเองมากแม้แต่ชานมไข่มุกแก้วละสิบเก้าบาทเราก็รีวิวให้นะถ้าเกิดว่าเป็นน่าสนใจอยู่ทำเลที่แบบพอดีเดินผ่านอย่างเงี้ยก็จะได้โปรโมทให้ถือว่าบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะเป็นความดีที่เราเปิดโอกาสให้ให้ได้ทำกันเราก็บอกต่อ ให้กับโลกรู้ว่าเฮ้ยเมืองไทยเรามีอะไรเยอะแยะนะฮะทักทายเป็นกัลยาณมิตรกันฝากช่องนี้ด้วยถึงแม้จะไม่ใช่เป็นช่องใหญ่โตอะไรแต่ก็ขอโทษเราก็ถือได้ทำความดีเปิดโอกาสให้คนไทยได้พบเจอสิ่งดีๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับ เออ ประชาสัมพันธ์เนาะเออประชาสัมพันธ์ครับ นี่ค่ะชุมชนพระลือจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่พระรอนะฮะพระลือค่ะทุกคนเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเดี๋ยวเราไปนี้ดีกว่าลองเข้าไปมีความสุขกันดีกว่าที่มีความสุขคาเฟ่ทุกคน